ก็อยากให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับมาร่วมงานเขาดาวที่ One Bangkok ของเรา
ได้ครับก็ผมเป็นตัวแทนของ P.O.P นะครับ พวกเราเป็นโปรดิวเซอร์ band นะครับถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง วันนี้ได้รับเกียรติมาแสดงดนตรีด้วยกับน้องๆรุ่นใหม่ แล้วก็ได้เป็นเหมือนกับได้ ทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดนะครับ เราทำวงกันมาเกือบจะสามสิบปีนะครับ ได้รับเกียรติครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็คิดว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้สึกที่เต็มที่จากพวกเรา P.O.P อย่างแน่นอน เพราะพวกเราคือคนที่อยากทำงานเพลง ให้ทุกคนที่ที่ฟังเพลงมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ตั้งใจอย่างดีครับในโชว์นี้ครับ
อืมมีเตรียมความพิเศษยังไงมาฝากแฟนๆบ้าง
ก็เราเตรียมโชว์ในความยาวประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งมันก็จะ สั้นกว่าปกตินะมันจะแต่แต่ compact มีทรงพลังเราเลือกเพลงที่เป็นเพลงเพลงเพราะๆมามาร้องให้ฟังในวันนี้ เพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่เราจะเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีความสุข ผ่านวันนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ เชื่อเลยว่าแฟนเพลงรุ่นหลานๆจะต้องจดจำพวกเราได้แน่นอนครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็คือแบบเป็นวงเปิดใช่ไหมคะ
เปิด
ใช่เป็นวงเปิด
ตื่นเต้นไหมคะกับการกลับขึ้นเวทีแบบ
ตื่นเต้นไหมครับพี่
ก็ตื่นเต้นก็แบบสนุกนะครับมีความแบบมีความก็เลยปลุกไฟให้ความว่าทำทำดนตรีได้อีกครับ
สนุก
จริงๆห่างหายไปนานนะแต่ว่าเวทีใหญ่
ได้มาเจอเด็กรุ่นใหม่ใช่ครับ
ใช่ครับ สิบเอ็ด ปีนะครับ ที่พวกเรา
เป็นปี
ยังไม่มีผลงานใหม่ออกมา แต่พวกเราก็ยังทำงานเบื้องหลังกันอยู่
อ่า
คุณก้อคุณเจอรี่ก็ทำ Two Days Go Kids ครับคุณโซเฟียกับผมก็ทำเพลงเก็บเอาไว้แต่ปีหน้าครับรับรอง P.O.P จะมีผลงานใหม่อย่างแน่นอน แล้ววันนี้ถือว่าเป็นอย่างที่ที่คำถามเมื่อสักครู่ว่า มันมีความรู้สึก ไม่ได้ตื่นเต้นอย่างเดียวรู้สึกว่า มีทรงพลัง
เออ
อยากได้กลับมาทำงานแบบนี้ให้ทุกคนได้ได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก็พวกเราทั้งสี่คนเนี่ยคิดว่าถึงเวลาละพร้อมแน่นอนที่จะได้ทำผลงานในในปีหน้าให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็เป็นเพลง P.O.P ที่ไพเราะแบบ อย่างที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับ
spoil spoil ได้ไหมคะว่า อะไรยังไงแนวไหนกลับมาแบบยุคใหม่เลยไหม
โอ้โห อย่างแรกให้คุณก้อ spoil หน่อยนี่เป็นไง แนวเพลง
ก็ผมว่าเราก็เป็นตัวเราครับคงไม่ได้ไป
ค่ะ
พยายามไปเป็นคนอื่นนะครับ P.O.P เราก็คงมีเอกลักษณ์อยู่แล้วมีเพลงที่มีเมโลดี้ที่เพราะมีเนื้อร้องที่มีความหมายอะไรเงี้ยนะครับเราก็คิดว่า ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราก็อยากทำ P.O.P ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไงจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันปล่อยให้มันออกมาเป็นธรรมชาติแล้วก็เราก็คิดว่าเราอยากทำสิ่งนี้ให้กับแฟนเพลงของเราเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำเพลงใหม่นานแล้วแล้วก็ผมคิดว่าทุกครั้งที่เจอแฟนเพลง
ค่ะ
P.O.P ทุกคนก็ยังถามอยู่ว่ายังทำเพลงไหมมีเพลงใหม่ให้ฟังหรือเปล่าผมก็คิดว่าเรา
ครับ
เราน่าจะทำสิ่งนี้มอบกลับไปให้แฟนเพลงของเรานะครับ
อืม
เพลงก็คิดว่าจะเป็นซาวด์แทร็กนะครับเราจะนำเพลงจากสิ่งที่เรามองในยุคนี้แล้วก็อาจจะคุยกับความคิดถึงที่มีอาจจะมีที่เรื่องเพิ่มเติมที่เรานึกขึ้นมานะครับว่าเราคิดถึงสิ่งที่เราผ่านมากับว่ากับสิ่งที่เจอปัจจุบันนี้เป็นยังไงแล้วมันผสมผสานกันเชื่อว่านี้เป็นเรื่องเล่าที่เราอยากจะนำเสนอในช่วงต่อไปครับ
ตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาทำไมตั้งใจถึงอยากจะมากลับมาปีสองพันยี่สิบห้าแต่ออกเพลงใหม่
จริงเราตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับครบรอบ
อ๋อฮะ
ยี่สิบห้า ปี P.O.P
อ่า
ในปีนี้ครับเราครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในปีที่แล้วนะครับแต่เผอิญว่าสมาชิกคนสำคัญของเราเพิ่งจากเราไปเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับเราก็เลย
ค่ะ
ต้องข้ามมาถึงปีนี้จริงๆเราเตรียมงานกันมาปีหนึ่งปีกว่าแล้วครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่ทราบดีพวกเราเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาทำงานกันด้วยกันแค่นี้แต่ปีนี้จะได้จับมือร่วมกันทำงานแบบจริงจังนะครับแล้วก็โดยเฉพาะแฟนเพลง P.O.P นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนว่าเพลงจะเข้าไปถึงหัวใจคนฟังเลยครับ
พอออกเพลงใหม่คอนเสิร์ตจะมาไหมครับ
ใช่ครับก็คงจะมีคอนเสิร์ตนะครับในในช่วงกลางปีหน้าติดตามด้วยนะครับก็
อ่า
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครั้งนี้ P.O.P จะมาในแบบสี่คนนะครับจะเหลือสมาชิกแค่สี่คนแล้วก็รับรองว่าทุกท่านจะร้องเพลงตามพวกเราตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายในคอนเสิร์ตที่เราไปเจอกับทุกท่านแน่นอนครับ
เป็นความสนุกเหมือนเดิม
ได้ครับ
สุดท้ายให้อวยพรปีใหม่
ได้ครับเรียบเชิญ
ขอให้ ปีหน้าเป็นปีที่ดีทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสิ่งใด ปรารถนาทุกสิ่งครับ
ครับเอ่อ P.O.P ก็มีเพลงไพเราะมาให้ท่านได้ฟังนะครับก็ขอบคุณแฟนเพลงที่ติดตามพวกเรามาตลอด ยี่สิบหก ปีนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีพบแต่สิ่งดีๆในปีหน้าครับผม
ครับเช่นเดียวกันนะครับขอให้พบกับสิ่งดีในปีหน้าแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็โชคดีครับโชคดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคน คนไทยทุกๆคนนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนา แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ